Wir sehen aus wie gegen die Wand gelaufen, weil es so hübsch, ey.
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทุกค
Guck dir die mal an, ey.
นเจอกันอีกแล้ว วันนี้มาในชุดราตรีสีขาวสวยค่ะ เมื่อวานนี้ไปช้อปปิ้งค่ะทุกคน แล้วก็แพทริกเลือกชุดให้แม่นะคะ บอกว่าแม่ใส่ชุดนี้นะ วันนี้
Brauchst nur mein Knie anfassen, da explodiert nicht.
มันสีขาวมันสวย <laughs> ตอนแรกแม่จะเอาสีแดง <laughs> แพทริกบอก no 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 <laughs> เอาสีขาวสีขาวสวยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปุ๊กกี้อานนท์แฟมิลี่ค่ะ
Hab ich nicht.
วันนี้เราอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะคะ พาทุกคนมาดู บรรยากาศสวยๆอีกแล้วเหมือนเดิม เมื่อวานนี้รู้สึกว่าอากาศ
Brauchst einen Waffenschein
มันจะแบบเย็นนิดนึงนะทุกคนเลยก็ไม่ได้แบบทำคลิปอะไรมาก เมื่อวานนี้มันครึ้มแล้วเราก็อยู่ที่บ้านแล้วก็ไปช้อปปิ้งพาลูกไปเดินห้างไปซื้อ เสื้อผ้าไปซื้อรองเท้ากันอะไร อย่างเงี้ย
Ich meine, ich war ja bei der Bundeswehr, ich habe alle Waffen geschossen.
เด็กๆ แล้วก็วัน นี้
Ja, aber das
อากาศดีค่ะ หวังว่าเด็กๆจะได้เล่นน้ำแบบว่าสนุกสนานนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้ลงแค่นิดเดียวแล้วก็ต้องรีบขึ้นนะ เพราะว่ามันหนาวมากเลยค่ะ ดารอนนี่ปากเขียวหน้าเขียวเลยนะ วันนี้มาดูว่าเราจะไปเที่ยวไหนกัน วันนี้อากาศดี พรุ่งนี้ก็อากาศดีนะคะ
Voll nach oben die Followerzahlen, weißt du, ich
โซนนี้คือไม่มีใครอยู่เลยค่ะ มีเรา
fast
แค่ครอบครัวเดียว เสียงดังได้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่ละแวกนี้เลย คือตึกโซนนี้ทั้งโซนเลย มีเราแค่คนเดียว แล้วก็มีโซนข้างบนอีก ก็มาจากเยอรมันเหมือนกัน มาจากแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ สาวน้อยสองคนมาเล่นน้ำเมื่อคืนนี้ <laughs> เดี๋ยวไปทำอาหารเช้ากันค่ะทุกคน จิบกาแฟ สวยๆตอนเช้าค่ะ อานนท์ชงกาแฟให้
Ist live?
You make Frühstück for me. My coffee.
Ist live?
No. <laughs> Dein Gesicht brennt.
Was?
Dein Gesicht ist brennt.
Ach, schön, ich mag das. Weil wird schön braun.
ไลฟ์ไม่ได้ค่ะทุกคนต้องรอให้เขามาทำอินเทอร์เน็ตให้นะคะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้เลยค่ะ เด็กๆหงุดหงิดมากเลยโดดน้ำทั้งวันเมื่อวานเพราะว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต
Ich stelle den Kaum überhaupt nicht. Hast du Hunger oder was?
Daron Hunger hat keine Frühstück gegessen. อาหารอิตาลีอันนี้มันเป็นอาหารสเปนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อาหารสเปนค่ะแพทริกเลือก <laughs> พาเอเลียเหรอเขาเรียกอันนู้นไข่ดาวเอ้ยไข่เจียว ข้าวไข่เจียว
อานนท์น่ะ
ข้าวไข่เจียว นี่ค่ะ ก็ยังชั่วหน่อยวันนี้กินอาหารอิตาลีค่ะ อาหารอิตาลีก็พิซซ่า กับ ซีฟู้ดนี่น้ำจิ้มเราแซ่บๆจิ้มน้ำจิ้มเอ้ยนายดูมุสอาติงด
Was ist denn das so?
ริง
Aber warum haben die das so?
ไม่ได้เล่นละโกคาร์ทวันนี้น่ะ
มึงลงเนี่ย
หลอกน้องหลอกน้องน่ะ
มึงลงเล่นต่อเลยหรือกูต่อเลย
Du musst jetzt alles dafür, dass dein Bruder auch reinspringt, weil sonst fahren wir nicht.
นั่น
ไอรอนไป ลงเล่นแบบ อยู่ในน้ำจนกว่ากูจะใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วกูจะลงเลยเอา
นั่นน่ะ นั่นนั่นน่ะเออ
Geh rein, ist kalt.
ไปเลยเออไป
Du bist krank, komm, geh hoch.
ดิไปดิ ลงดิเดี๋ยวพอทิ้งอันนี้เขาเรียกอะไร พอ
เฮ้ยทำไม Hose นี้มันเปียก มันเปียกหนึ่งวิมันก็หายวะ
เฮ้ย
แม่ดูดิ เขียวเลยแม่
อืม
เนี่ยพอทิ้งโดดลงเสร็จมันก็หนาวมันก็ไม่กล้าโดด
เออ
เฮ้ย
เนี่ย
พักกินหน่อย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าให้หนาว
แม่พักมันเลยดิ
เดี๋ยวมันลงเองเดี๋ยวมันก็ลงเนี่ย
มันไม่ลงมันโกหกหนูมันขี้โกหกเนี่ย
<laughs> โกใครโกหกก็ไม่ได้
Ja, wenn du Zeit lang drin bist, wird es, glaube ich, warm, weißt du?
ต้องแบบนี้ ต้องแบบ
มาค่ะทุกคน ตอนนี้บุ๊กก็กำลังจะทำสปาเกตตี้โบโลเนสนะคะ นี่ไปซื้อหมูมา ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อวานนี้ ซื้อกุ้งมาทำให้เด็กๆเมื่อวานนี้ กุ้งชุบแป้งทอด โอ้โห บุ๊กจะบอกว่ากุ้งที่อิตาลีนี่คือ ถูกมากค่ะทุกคน 10 ยูโรเนี่ยได้ประมาณ 20 ตัวได้นะ แล้วแบบกุ้งตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยววันนี้น่าจะไปซื้อมาอีกนะ เพราะว่าเด็กๆชอบมากเลยค่ะ แม่ไม่ได้กินสักตัวเลยเมื่อวานนี้หนุ่มๆ3คน ทั้ง3คนกินกุ้งหมดเลย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ปุ๊กก็ไปซื้อพริก แล้วก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด วันนี้ก็จะทำสปาเกตตี้ นี่เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้โบโลเนสทำแบบง่ายๆ สไตล์เรา เอาเท่าที่มีค่ะ ไปซื้อ อันนี้มา จากซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อวานนี้นะคะ เป็นเนื้อหมูแล้วก็ ใส่กระเทียมหอมลงไปนะคะ แล้วก็มี อันนี้ก็คืออะไรนะมะเขือเทศอันเล็กๆเชอรี่มะเขือเทศเชอรี่ tomato โรยพาร์เมซานชีสลงไปค่ะทุกคน นี่ เสร็จเรียบร้อย เนี่ยน่ากินไหมคะทุกคน สปาเกตตี้โบโลเนส เสร็จเรียบร้อยค่ะ อาหารเที่ยงของเรา อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
กินสปาเกตตี้ข้างนอกหน้าบ้านนะคะ นี่วิวสวยๆเลยค่ะวันนี้ เราก็มานั่งกินชิลๆบรรยากาศ สบายๆข้างนอกค่ะ สปาเกตตี้ตอนรอบเที่ยง
Ich mache das auch bei mir rein.
Geht, oder?
Sehr lecker.
อืม
So, besser. Schöne Restaurant. Mm. Ich könnte den ganzen Tag hier bleiben. Gell? Hier ist ruhig.
เมื่อคืนเนี่ยกินส้มตำเผ็ดๆกับซีฟู้ดเมื่อคืนนี้เนาะ
Weil in der
ตรงนี้คือเราไม่ต้องออกไปเที่ยวเลยค่ะ มันสบายมาก มันผ่อนคลาย มันไม่เครียด มันไม่วุ่นวายเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องออกไปดูอะไรเลย คือนั่งอยู่ตรงเนี้ย We can sit all day today here genießen der Luft
Mhm.
fresh Sonne ruhig มันเงียบจริงๆนะทุกคน มันเหมือนเป็นโซนของเราทั้งโซนเลยอะ It's so wie unsere Zone hier alles ne in dieser
Mhm. Auch wenn jemand hier wäre, wäre nicht so schlimm, weil man stört sich hier nicht.
กินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้มตัวลงนอนได้เลย <laughs> นอนนอนแบบว่าตากแดด รับวิตามินซีค่ะตรงนี้ โอ้โห วันนี้อากาศดีมากค่ะทุกคน อากาศดีมากๆ ไม่อยากไปตรงไหนเลย คืออยากอยู่แต่หน้าบ้านตรงนี้แหละ เพราะว่าไม่อยากนั่งรถค่ะ นั่งรถวนภูเขาแล้วรู้สึกปวดหัวเวียนหัวค่ะ เด็กๆก็เพิ่งตื่นนะคะ กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ เราก็จะพากันมาชิลตรงนี้เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้แต่งตัวสวยค่ะ ตื่นมาตั้งแต่เช้านี่คือ อาบน้ำสระผมทำผมแต่งหน้านิดนึงนะคะ <laughs> แพทริกบอกว่าแม่เนี่ยไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวไม่แต่งอะไรเลย วันนี้ก็ใส่ชุดที่ลูกเลือกให้ แม่อยากใส่สีแดงแล้วก็แป๊ดแป๊ดอะไรเงี้ย สีเหลือง สีเขียวอะไรเงี้ย สีม่วง ไปแล้วค่ะ จะได้ไปขับไหมเนี่ยโกคาร์ทสงสัยวันนี้ต้อง cancel แล้วค่ะ เพราะว่าดารอนหลับแล้วทุกคน
ตอบอะไร
อ้าว <laughs> ไม่ได้หลับแล้ว <laughs> เอาคิดว่าหลับ ทางนู้นก็
ขับแรงหน่อย
ได้เวลาพาหนุ่มๆไป action แล้วนะคะ
อ๋อ 20
วันนี้พักผ่อนมาเต็มที่แล้ว ตอนนี้เราก็มีนัดตอน6โมงเย็นนะคะ มาขับโกคาร์ทวันนี้จะเป็นการแข่งขันนะคะสำหรับแพทริกกับอานนท์นะว่าใครจะชนะถ้าคนชนะคนนั้นจะมีสิทธิ์เลือกนะคะให้อีกคนทำอะไรก็ได้
คนเดียวไม่มีใครแย่งเลย นะขับ สามคน
เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะคะ ว่า2คนนี้ใครจะชนะ เพราะแพทริกรู้สึกมั่นใจมากเลยนะคะ ว่าต้องชนะแน่นอน เพราะคิดว่าอานนท์ไม่น่าจะขับโกคาร์ทเป็นค่ะ ตอนนี้นะคะอานนท์ก็คือนำไปแล้วรอบนึงนะคะแพทริกก็โดนแซงไปเลยทุกคน
Das ist eine schöne
อานนท์แซงแพทริกไปแล้วค่ะทุกคน โอ้ โอ้ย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  เอาเนี่ยตามตูดเข้ามาแล้วตอนแรกไปก่อนเขา แข่งติดกันเลย3คนเอาถ้าแชมเปี้ยนก็มาด้วยเอา เอาแพทริกต้องรีบแล้วแพทริกต้องรีบแล้วเอา
ผลออกมาแล้วก็คือสรุปแล้วอานนท์ชนะแพทริกนะคะ ตอนนี้นะคะแพทริกก็เศร้าเลยเพราะว่าไม่ได้รองเท้าคู่ละ200 ยูโรนะคะ เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าอานนท์นะคะจะให้แพทริกทำอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะคะ
วันนี้เมนูตอนเย็นค่ะทำเมนูเบอร์เกอร์ค่ะทุกคนไปซื้อมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตอนนี้ก็ทำเบอร์เกอร์ให้เด็กๆค่ะ แล้วก็คุณอานนท์นะคะ เพราะว่าเด็กๆบอกว่าไม่อยากจะออกไปกินข้าวนอกบ้านมันไม่อร่อยเหมือนที่แม่ทำนะ เมื่อวานนี้ก็ ทอด อะไรเมื่อวานทอดกุ้งมังกรนะคะ โอ้โห เมื่อวานเนี่ย หมดเกลี้ยงเลยยังไม่ได้ถ่ายทุกคนนี่น่ากินไหมแม่ทำอร่อยกว่าที่ร้านอาหารอีก ทำกินเองง่ายๆ มาค่ะทุกคนมากินข้าวเย็นด้วยกัน ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วค่ะปุ๊กก็ลูกไม่อยากไปกินข้าวข้างนอกนะคะปุ๊กก็เลยไปหาซื้อของมาทำเบอร์เกอร์นะคะ เด็กๆก็อยากกินเบอร์เกอร์ บอกว่าอยากกินเบอร์เกอร์แม่ทำเบอร์เกอร์ให้กินหน่อย พอไปกินข้างนอกแล้วรู้สึกแบบมัน น้ำมันมันเยอะมากเลย แล้วก็ผิดหวังตลอดเลยนะ เวลาแม่ทำก็ ดีกว่าค่ะ เราก็รู้ว่าใช้น้ำมันมากน้อยแค่ไหนดูสินี่ เบอร์เกอร์ของเรา เห็นไหม ทำง่ายๆ <laughs> แล้วลูกก็ชอบ ผักสดๆ
Oh, ist eine hübsche Frau auch. Ja?
My burger schmeckt gut นะ
Mhm.
เบอร์เกอร์ทำเองอร่อยกว่าเยอะเลยค่ะ แล้วก็ ไม่น้ำมันด้วย
เผื่อมีคนถามนะคะว่าทำไมลูกๆแล้วก็อานนท์ไม่มากินพร้อมกันนะคะ เพราะว่าลูกๆกับอานนท์เขากินก่อนแล้วนะคะ แม่ก็มัวแต่ทำเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ชิ้นสุดท้ายนะคะ ลืมนะคะ มัวแต่กวาดบ้านอยู่ ไม่เลยค่ะทุกคนเป็นแอฟริกันเบอร์เกอร์เลยค่ะ ปุ๊กก็เลยแบบใช้เวลาทำเบอร์เกอร์ก้อนที่4ก้อนที่5นะคะ เด็กๆกินคนละ2ก้อน อานนท์ก็กินไป2ก้อนเลยค่ะ แม่นี่ก็จะเป็นคนสุดท้ายตลอดเลยนะคะ ได้กินคนเดียวตลอด ได้กินคนสุดท้ายตลอดนะคะ แต่เขาก็มานั่งให้กำลังใจข้างๆนะคะ ทุกคน เผื่อมีใครถามนะคะ ปุ๊กก็เนี่ยแหละค่ะ ตามนั้นเลยค่ะทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ประเทศอิตาลีนะคะ วันนี้พระอาทิตย์มาฝั่งนี้ทุกคน ปกติแล้วเมื่อวานนี้ไม่เห็นนะคะ วันนี้มาเห็นค่ะทุกคน อานนท์บอกว่าออกมาดูแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว